อีกหนึ่งข่าวดังวันนี้หลังมีการแฉคลิปเสียงการสนทนาระหว่างแรมโบ้อีสานกับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นการเรียกรับเงินมา สิบห้า ล้านบาทจากขบวนการโควต้าสลากเอาไปใช้ในการเลือกตั้งก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้คนนั้นกำลังถูกตำรวจตรวจสอบอยู่กลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาไปด้วยก็เลยทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันล่าสุดวันนี้แรมโบ้อีสานบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดกับคนที่ปล่อยคลิปเสียงยืนยันว่าไม่เคยเรียกรับผลประโยชน์ที่พูดในคลิปเนี่ยเป็นเสียงตัวเองจริงๆแต่ว่าพูดเล่นเท่านั้น ส่วนนายกก็ได้เตือนนะครับว่าให้ระมัดระวังการพูดคุยโทรศัพท์ครับ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและเป็นรองประธานแก้ไขสลากเกินราคาประธานอนุกรรมการในฐานะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจนะครับพร้อมกับนางจุรีพรสินทุไพรข้าราชการประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐสองคนนี้เดินทางไปที่สน.ดุสิตเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายกิ๊กที่อัดเสียงการสนทนาระหว่างทั้งคู่แล้วก็นำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ นายเสกสกลยอมรับว่าคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยเป็นเสียงของตัวเองจริงๆแต่เป็นการพูดคุยหยอกล้อกับนางจุรีพรที่สนิทสนมกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีก็เลยพูดเล่นเรื่องการยืมเงินกันบ่อยครั้ง ยืนยันว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับโควต้าลอตเตอรี่แต่อย่างใดครับ
มาวันนี้คือจะดำเนินคดีกับคนที่ตัดต่อ ด้วยไม่ว่าใครที่เอาไปโพสต์ในโซเชียลเอาไปตัดต่อรวมถึงนะครับการใส่ร้ายเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วไปติดต่อตัดต่อเงี้ยเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อทำลายอะไร วันนี้ผมมองว่ามีสองส่วนหนึ่งเกมการเมือง ข้อที่สองเนี่ยผมยืนหยัดเลยนะนะครับว่าสิ่งที่ผมรับงานมาจากครั้งนี้เนี่ยนะครับผมต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้จริงๆผมว่าใครกล้าเหมือนผม
นอกจากนี้นายเสกสกลบอกอีกว่านายกรับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับและเตือนให้ระวังการใช้โทรศัพท์พูดคุยอย่าหยอกล้อกันแบบนี้อีก ขณะที่นางจุรีพรยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนอัดเสียงนะครับแต่เป็นนายกิ๊กที่มาร่วมโต๊ะทานอาหารในวันนั้นเป็นคนอัดเอาไว้เพราะว่าตนเนี่ยเปิดลำโพงขณะสนทนา ส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมกับนายกิ๊กแต่อย่างใดหลังจากเกิดเรื่องก็ได้ติดต่อนายกิ๊กอยากจะให้มาพบกันแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ก็เลยเชื่อว่าที่นายกิ๊กทำแบบนี้เพราะต้องการเรียกผลประโยชน์จากผู้ที่ต้องการโควต้าลอตเตอรี่ที่นายเสกสกลต้องการนำเข้าสู่ระบบครับ